ลืมกดวิดีโอหาความเงยยำวุ้นเส้นจ้าเพื่อนๆจ้า กุ้งแห้งจะครึ่งกิโลจ้ะใส่ลงไปจ้ะของชอบจ้ะ หอมหัวใหญ่จ้ะเขียเทศนะบอกพริกนะ รับรองว่ายำวุ้นเส้นวันนี้ต้องแซ่บแน่ ตามด้วยนี่เลยจ้ะเส้นวุ้นเส้นจ้ะที่ลวกไว้แล้วก็มีน้ำจ้ะที่ฉันชอบซดน้ำยำ ผงปรุงน้ำยำจ้ะฟาดลงไป อย่าคิดเยอะค่ะเป็นแม่บ้านสมัยใหม่เขาอย่าไปใส่อย่างไรเขาใส่สำนีจ้ะ คนจ้ะ ถือกล่องมือหนึ่งท้ายมือหนึ่งเด้อจ้าหญิง รสชาติแซ่บเวอร์เวิร์นนี่ทุกคนเบิงสีนะจ้าเบิงสียำวุ้นเส้นของดิฉันฮะ ไม่รู้ใครใส่ไม่ใส่ดิฉันใส่นะจ๊ะต้นหอมผักชีจ้ะ มันมีฉันก็เลยใส่จ้ะ เป็นไงคะเครื่องครบไหมคะยำวุ้นเส้นของดิฉัน เครื่องครบมากแก น่ากินสุดๆดูสิ เครื่องแน่นมากเลยกุ้งครึ่งกิโลเลยจ้ะกุ้งแห้งจ้ะ